สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งครับ กับผม ART KK4 ครับ กับรายการเปิดบล็อกโชกาวนะครับ วันนี้ก็มากับการ์ดเกม Battle Spirit นะครับตัวนี้เป็นSD63 นะครับ เป็น Mega Deck Starter Mega Deck นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่เพิ่งออกมานะครับ ตัวนี้ผลิตโดย Bandai นะครับ Battle Spirit เป็นเกมการ์ดของ Bandai นะครับด้านหน้า อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีบอกต่างๆว่าจะได้การ์ดอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับ ตัว Mega Deck เนี่ยค่อนข้างจะแรงเลยนะครับ ให้ของแรงมากนะครับ ให้โล่แดงกับโล่ขาว ซึ่งราคาในตลาดนี้ค่อนข้างแพงเลยนะครับ คุ้มมากเลยนะครับสำหรับ Mega Deck ก็ราคาขายกันตอนนี้อยู่กันที่ 1,050 บาท แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ pre ไว้อะผมไม่รู้ว่าร้านค้าต่างๆ จะขายแพงกว่านั้นไหมนะครับ ก็ประมาณนี้โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาผมเปิดเลยนะกันชึบชึบกระเด็กนะครับ ก็มีเกอร์เปิดมาปึ๊บเปิดมาก็จะมีแผ่น อันนี้ก็เป็นแผ่นฟิล และข้างหลังจะมีรายละเอียดของวิธีการเล่นของ deck นี้นะครับเดี๋ยวผมแกะดูนะโอเค แกะนี้นะครับปึ๊บแกะมา ตัวนี้เป็นฟิลกระดาษนะ โอเค ฟิลกระดาษเดี๋ยวผมเอาคนนี้ก่อนนี่ฟิลกระดาษนะครับโอ้สวยทีเดียวก็ใครไปอัดกรอบพลาสติกใส่ก็ได้นะครับ ก็มีตำแหน่ง burst deck ตำแหน่งการ์ดตำแหน่ง trash trash คือหลุมนะครับ อันนี้ก็คอตรงที่คอนะครับอันนี้ก็ life นะครับอันนี้ field ต่างๆแล้วอันนี้ก็คือ step การเล่นนะครับ โอเคอันนี้ด้านหลังครับผมให้ดูดีเลย ด้านหลังก็เป็นวิธีการเล่นของ deck นี้นะครับ เนี่ยต่างๆ เป็นภาษาญี่ปุ่นเอาข้ามไป เรามาดูที่ deck ก่อนของที่ให้ก็ได้คอนะครับ แพ็คละ 15 เม็ดรวมกัน 2 แพ็คเป็น 30 เม็ด soul core 1นะครับ นี่ soul core 1ดูใกล้ๆ แพ็คโอเค ได้ sleeve นะครับ 40 ใบนะครับข้างหลังก็จะมีตัวการ์ดแถมด้วยเรามาดู deck หลักก่อนฟึบ ชื่อ deck หลักนะครับ ตัวข้างหน้าเลยให้2ใบนะครับ นี่โลกแดงแรงมากครับ โลกแดง1ใบ โลกขาวครับ1ใบ ตัว มิลาดใหม่2ใบนะครับ อามาเทสึครับ1ใบ นี่ตัวหลักของอันนี้เบิร์ดของอามานะครับอีก1ใบแล้วก็ได้แกนวอล์กอามาเทสึครับ2ใบ ตัวขุดนะครับ2นะครับเบิร์ดขุดด้วย ตัวนี้ ผมไม่รู้ว่าตัวใหม่ไหมเป็นของ SD ใช่ไหม เป็นของ SD อันนี้ใบใหม่นะครับ2อันนี้เป็นใบเก่า ใบชิล แรงมาก2อันนี้เป็นของ SD ครับ2ครับ ตัวนี้ตัวเก่านะครับให้2ครับ ตัวนี้ของ SD แน่นอนมิลาดให้3ครับ ตัวนี้ก็ของ SD ครับให้3ครับ ภูเขาเรียวโวด้วยโอ้ ให้2นะครับ อันนี้ใบเก่านะครับ ให้3ครับ อันนี้ ใบเปิดเก่าให้3ครับ ให้ไอ้นี้ครับ เบฟนะครับเขาเรียกอะไร Imagine Brave นะครับใบแรงเลยเนี่ยให้1ครับเพราะว่าใบนี้โดน limit เหลือ1เนาะ โอเคครับเวทแดงครับให้2ครับ เวทขาวครับให้3ครับ โอเคอ่ะ ต่อไปครับ ชึบ ต่อไป แกนวอล์กครับ แกนวอล์กใหม่ให้2ครับ นี่ตัว แดงฟ้านะครับให้2ครับ ตัวนี้ ครับผมเป็น ให้2นะครับ โอเคและทีนี้เป็นใบติ๊กครับใบติ๊กนี้ให้2ใบติ๊กนี้ให้2ครับอันนี้เป็นใบติ๊กฟอยล์เลยนะครับสวยมาก ใบติ๊กนี้2ครับโอ้โหแล้วนี่ ใบติ๊กโลกครับโหอย่างสวยอยากให้อย่างละหนึ่งนะครับ โอเค ก็สำหรับ deck Battle Spirit นะครับ นี่ครับ Mega Deck ตัวนี้ ก็น่าจะวางจำหน่ายกันแล้วก็ลองหาดูกับร้านค้าทั่วไปนะครับที่วางจำหน่าย นะครับ โอเค ก็วันนี้ก็ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม RK4 นะครับในการทำคลิปแล้วก็รีวิวสินค้าเกี่ยวกับการ์ดหรือว่า พวก Nendoroid หรือ Figma นะครับหรือว่าพวก หนังสืออะไรๆที่ผมสะสมอยู่ยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยครับก็วันนี้ก็จบแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ